ONE Law Talk ใน ONE Law Academy รอบนี้ขอคั่นจังหวะนะครับ หมวดความรู้เรื่อง เช่าที่ดินสัญญาเช่า อสังหาริมทรัพย์ระยะยาวเนี่ยขอคั่นจังหวะด้วยการนำบทความ ที่เขียนไว้ในเว็บไซต์ห้องเรียนผู้ประกอบการ ใน live platform ของตลาดหลักทรัพย์นำมาเล่าให้ฟังนะครับนำมาวิเคราะห์ให้ฟังเพราะว่า เป็นอีก2บทความที่ผมเขียน ในเดือนตุลาคม 2567 กับเดือนพฤศจิกายนนะฮะ2567 นะครับ ในเดือนตุลาคม 2567 เนี่ย ชื่อบทความที่เขียนก็คือ คุณถือหุ้นเท่าใด <coughs> ในธุรกิจครอบครัวนะครับ ก็ อยู่ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ผมมีส่งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อใครจะไปสนใจอ่านนะครับแล้วก็ใครสนใจฟังก็ฟังใน One Law Academy ใน YouTube นี่แหละนะครับ ตอนนี้ วันนี้ที่อัดเสียงไว้เนี่ยนะครับก็มีคนดูอยู่อ่านนะครับก็402วิวแล้วนะครับ วันนี้ที่อัดเสียงคือวันที่1มกราคม2568นะครับ ในบทความนี้สั้นๆครับ หัวเรื่องก็คือคุณถือหุ้นเท่าใดในธุรกิจครอบครัว ยังอยู่บทความเนี่ยยังอยู่ในเรื่องของธุรกิจครอบครัวยังอยู่ในเรื่องของห้องเรียนผู้ประกอบการนะครับ ก็ เน้นให้ความสำคัญกับเรื่องหุ้นเรื่องกฎหมายบริษัทเพราะเป็นเรื่องกฎหมายล้วนๆมีไปโยงเรื่องภาษีบ้างนะครับจาก หน้าที่การงานที่ทำอยู่คือในฐานะที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัว ที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายนะครับและที่ปรึกษาภาษีนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีแค่ เรื่องกฎหมายเรื่องภาษีเท่านั้นบางทีก็มีเรื่องที่ปรึกษาด้านธรรมนูญครอบครัว ด้านจิตวิทยาครอบครัวนะครับเรื่องของกลยุทธ์เรื่องอะไรต่างๆมีที่ปรึกษาเยอะแยะนะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ใช้งานให้ได้ก็ ไม่พ้นที่จะต้องจบที่กฎหมาย กับเรื่องภาษีแต่ว่ากฎหมายเนี่ยไม่ใช่จบที่ศาล ภาษีก็ไม่ได้ไปจบที่กรมสรรพากรนะครับวางแผนภาษีวางแผนกฎหมายให้ถูกต้อง จะได้ไม่มีเรื่องไม่มีคดีความนะครับ ในเนื้อหาของบทความคุณถือหุ้นเท่าใดในธุรกิจครอบครัว สาระสำคัญก็คือ หุ้นเนี่ยไม่ใช่ เรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่เป็นเรื่องสำคัญบางทีเนื้อในของหุ้นที่มีมากกว่าเปอร์เซ็นต์คือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ คุณถือหุ้นเท่าใดในธุรกิจครอบครัวไม่ใช่หัวใจของการถือหุ้นในธุรกิจครอบครัว หุ้นมาก หุ้นน้อย ในธุรกิจครอบครัวอาจจะไม่ได้แสดงจำนวน สิทธิ์หรือว่าผลประโยชน์ของ สิทธิ์ในความเป็นเจ้าของนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการจะถือหุ้นในธุรกิจครอบครัวเนี่ยสาระสำคัญอยู่ที่เนื้อหา เนื้อหากำหนดอำนาจทางเศรษฐกิจ ของหุ้นนั้นอย่างไร แล้วอำนาจทางเศรษฐกิจนั้นแตกต่างจากสัดส่วนของหุ้นที่เรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างไร ลองมาดูในเนื้อหานะครับ หุ้นจริงๆแล้วคือทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่เอามาลง เป็นทุนของบริษัทจะเป็นเงินสดจะเป็น แรงงานจะเป็นทรัพย์สินอื่นก็ได้ กฎหมายบริษัทของไทยเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยยอมให้ นำเงินสดนำทรัพย์สินนำแรงงานมาลงนะแต่ต้องระวังนะครับถ้าท่านย้อนไปฟัง One Law Talk ONE Law Academy ก่อนหน้านี้ท่านจะเห็นเลยว่า ตัวทรัพย์สินที่นำมาลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดิน มีกรณีเหมือนกันนำสิทธิการเช่ามาลงเป็นทุนของหุ้นบริษัทมีประเด็นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ก่อนหน้านี้ถ้าท่านย้อนไปฟัง One Law Talk ในเรื่องของ โอนสิทธิการเช่ามรดกซึ่งเป็นสินสมรสมาแลกหุ้นทำ swap กันระหว่าง property กับ share swap กัน มีภาระภาษีตามมาทั้งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม ดังนั้นเวลาเราพูดถึง ที่มาของทุนในการมาลงในหุ้นบริษัทเนี่ยเพื่อใช้เป็นทุนเนี่ย ถ้าใช้เป็นเงินสดปลอดภัยที่สุด ถ้าใช้เป็นแรงงานก็มีประเด็นภาษีของบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ถือหุ้นนั่นอีก ถ้าเป็นทรัพย์สินก็มีประเด็นเรื่องการตีมูลค่าอีก มีประเด็นภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาอีกนะครับ <coughs> ตัวนี้พอนำทรัพย์สินมาลงเป็นทุนของบริษัทก็แบ่งเป็นหน่วยเท่ากัน เราเรียกว่าหุ้นตามกฎหมาย บริษัทเนี่ยของไทยนะครับกำหนดไว้ว่าให้มีมูลค่าหุ้นที่ตราไว้คือขั้นต่ำหุ้นที่ตราไว้หรือ par value par value ไม่เท่ากัน ต่ำสุดตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในปัจจุบันคือ 5 บาท และมีผู้ถือหุ้นอย่างน้อยเนี่ย2 คน 2 คน เพราะฉะนั้นก็ตั้งแต่ 10 บาทขึ้นไปนะครับ กำหนด par value ไว้ขั้นต่ำคือ 5 บาท อันนี้บริษัทเอกชน ถามว่าขั้นสูงมีไหมไม่มี ดังนั้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีบริษัทที่ par value คือมูลค่าหุ้นที่ตราไว้ขั้นต่ำตั้งแต่ 5 บาทก็มี บางบริษัทก็เลือก 10 บาท 100 บาท ถ้า1,000 บาทก็แสดงว่าหุ้นก็จะน้อยลง par value ที่สูงขึ้นจำนวนหุ้นก็น้อยลง ข้อสังเกตอันหนึ่งก็คือว่า กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในกฎหมายบริษัทไม่มีกฎหมายกำหนดจำนวนเงินสูงสุดของพา กำหนดขั้นต่ำไว้ 5 บาท แต่ไม่มีกำหนดว่าพาหนึ่งจะแสนบาทล้านบาทไม่มี อันนี้ข้อสังเกตนะครับ อันนี้มาดูต่อ ค่าหุ้นที่บริษัท เรียกเงินลงทุนจากผู้ถือหุ้นอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละคราว ตั้งบริษัทต้องเท่ากัน แต่หลังจากนั้นอาจจะมีการเพิ่มทุนเนี่ยในการเรียกค่าหุ้นใหม่ที่เพิ่มทุนเนี่ย อาจจะไม่เท่ากันก็ได้ในครั้งหลังเนี่ยอาจจะมี ส่วนรับมูลค่าหุ้นคือ share premium นั่นคือสะท้อนให้เห็นว่าบริษัททำมาหาได้แล้วก็มีกำไรสะสมอยู่มีมูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น เวลาเรียกหุ้นใหม่ที่เพิ่มทุนก็เลยมีส่วนล้ำมูลค่าหุ้นหรือ Share premium ที่มากขึ้น เช่น par value เคย 100 ทำไป 10 ปีจะมีผู้ร่วมทุนผู้ถือหุ้นเข้ามาใหม่ แต่เขาไม่ได้ซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นเดิม ผู้ถือหุ้นใหม่เนี่ยเอาเงินมาลง เป็นทุนให้กับบริษัทก็เพิ่มทุนนะเพิ่มทุน วิธีการเพิ่มทุนต้องย้ำว่ากฎหมายบริษัทเนี่ยกำหนดไว้เลยนะจะต่างจากบริษัทมหาชน ผู้ถือหุ้น ในบริษัทเอกชน เวลาจะเพิ่มทุนต้องเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมก่อน กฎหมายบริษัทเอกชนกำหนดแบบนี้ต้องเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิม ผู้ถือหุ้นคนอื่นคนใหม่เข้ามาไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องมีการเพาะเชื้อเพาะเชื้อก็คือผู้ถือหุ้นเดิมโอนหุ้นเดิมสักอย่างน้อยหนึ่งหุ้น เป็นหัวเชื้อให้กับผู้ถือหุ้นใหม่ แล้วให้ผู้ถือหุ้นใหม่เนี่ยใช้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นใหม่เพิ่มทุน ผู้ถือหุ้นเดิมก็ จะ dilute ไปหุ้นก็จะลดน้อยถอยลงไปเกิด dilution แน่นอน นะครับ ถามว่าแล้วผู้ถือหุ้นใหม่จะซื้อหุ้นที่ par 100 บาทตามเดิมที่วางไว้ไหมไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะบริษัททำมาหาได้ทั้ง 10 ปี มีกำไรสะสม มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น มีมูลค่าของกิจการมากขึ้น Enterprise Value สูงขึ้น ก็มีการทำ valuation หรือการประเมินมูลค่า ของหุ้นใหม่ที่จะเพิ่มทุนนั้น หุ้นใหม่ที่จะเพิ่มทุนนั้น ยิ่งมี Share premium ส่วนรับมูลค่าหุ้นสูงๆ ก็ทำให้ dilution เนี่ยน้อยลง น้อยลงนะครับ ตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่ผมเคยได้วิเคราะห์ให้ฟังแล้ว บริษัทชื่อ Kenex Corporation ทุนจดทะเบียน 16 ล้านนะฮะ16 ล้านบาทเองนะ เจ้าของก็ถือหุ้นเดิมกัน 100%วันหนึ่งปตท OR PTT OR เนี่ยแหละครับ มาเพิ่มทุนในหุ้นใหม่อีก 40%ใส่ Share premium เข้าไปจำนวนมากเลย เงินที่เพิ่มทุนเข้ามาประมาณพันล้าน จากทุนเดิม 16 ล้าน เพิ่มทุนเข้ามา 1,000 ล้าน แสดงว่ามี Share premium สูง สะท้อนมูลค่าที่รองรับที่เรียกว่า underlying value ของบริษัทนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น Share premium ก็จะมีส่วนที่มีมูลค่าของกิจการนั้นรองรับอยู่ enterprise value ซึ่งเป็น underlying value โอ้นี้ค่อนข้างซับซ้อนละ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย ถ้าไม่เข้าใจกฎหมาย ไม่เข้าใจบัญชี ไม่เข้าใจการเงิน ไม่เข้าใจภาษี เดี๋ยวมีปัญหาตามมานะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นทำไมต้องจะมี Share premium ถึงขนาด par เดิมเนี่ย par value คือ 100 แล้วหุ้นใหม่ที่เพิ่มทุนมาทำไมต้องมี 900 ล้าน ก็เพื่อปรับฐาน ของมูลค่าหุ้นใหม่ ให้มีมูลค่าสะท้อนกิจการที่ทำมาหาได้เป็น 10 ปี คือสะท้อน enterprise value นั่นคือ ผู้ถือหุ้นใหม่มาลงทุนเพิ่มจะไม่ได้เพิ่มทุนใน par value ที่ 100 เท่ากับเจ้าของเดิม เพราะว่าเจ้าของเดิมก็ทำมาหาได้เป็น 10 ปี เจ้าของใหม่เข้ามา เข้ามาทีหลังต้องสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงณเวลาที่ลงทุนนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเรา มองเรื่องตัวหุ้นเนี่ยถือหุ้นเท่าใดในธุรกิจครอบครัวต้องระวังด้วยหุ้นใหม่หุ้นเดิมนะครับ โดยเฉพาะถ้าท่านเป็นคนละกลุ่มกัน คนละกลุ่มนะครับถ้าอยู่ในธุรกิจครอบครัวเป็น ครอบครัวเดียวกันเป็นสายเลือดเดียวกันพี่น้องเดียวกันไม่เป็นไรแต่พอเป็นคนอื่นที่เริ่มจะเข้ามาอันนี้ก็ต้อง เทียบให้ได้ว่ามูลค่าที่มันใกล้เคียงความจริงที่สุดคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นพอ เราพูดถึงเวลาตั้งบริษัท เดิมเนี่ยทุน100 บาทนะ par value 100 บาทนะครับทำมา10 ปีมีผู้ร่วมทุนจะเข้ามาใหม่นะครับก็เลยมีการเพิ่มทุนเนี่ย เรียกค่าหุ้นเพิ่มทุน อีก 1,000 บาทแสดงว่ามี share premium 900นะครับ บวก100ที่เป็น par value ก็ผู้ถือหุ้นใหม่ก็ลงเงินมา 1,000 บาทยกตัวอย่างนะครับ เหตุการณ์เนี้ย มักจะเกิดขึ้นกับการร่วมทุนในบริษัทที่เป็น joint venture นะครับ joint venture เพื่อปรับฐานระหว่างมูลค่าหุ้นเดิมกับหุ้นใหม่ให้มันใกล้เคียงกันหรือให้เท่าเทียมกันที่เรียกว่า equity equalization นะครับคราวนี้ มาดูต่อ หุ้นของบริษัท ในแต่ละช่วงเวลาของการเริ่มทุนเนี่ยการเพิ่มทุนนะครับการเพิ่มทุนเนี่ย เขาใช้หุ้นที่แตกต่างวิธีการกำหนดก็คือใช้เป็นหุ้นที่เรียกว่าหุ้นสามัญ CommonShare หรือหุ้นบุริมสิทธิ์ PreferredShare เพื่อกำหนดความต่างของเงินลงทุนในแต่ละหุ้นนั้นๆนะครับคราวนี้ถามว่าเอ๊ะคำว่า บุริมสิทธิ์กฎหมายไทยกำหนดอะไรไว้แตกต่างละเอียด ออกแบบอะไรไม่มีนะครับ มีแค่อะไรก็ตามที่แตกต่างจากหุ้นสามัญเราเรียกว่าหุ้นบุริมสิทธิ์ ส่วนจะเป็นบุริมสิทธิ์ที่เป็นพิเศษที่เรียกว่า positive preference หรือ positive preferred share ก็คือ ดีกว่าเช่น1หุ้นมี10โหวต1หุ้นรับเงินปันผลก่อนนะครับ1หุ้น เวลาเลิกบริษัทได้คืนเงินก่อนอันนี้เรียกว่าหุ้นบุริมสิทธิ์อันนี้ตามกฎหมายเนี่ยไม่มีแต่เราออกแบบได้อยู่ที่การออกแบบแล้วอันนี้ก็อยู่ที่ที่ปรึกษากฎหมาย อยู่ที่นักกฎหมายแต่ต้องระวังนะผมเคย บรรยายวิเคราะห์ให้ใน One Law Talk นี่แหละนะครับว่า ไปกำหนดให้1หุ้นบุริมสิทธิ์มีสิทธิ์โหวต 100,000 เสียงในทะเบียนกระทรวงพาณิชย์ไม่ยอมรับจดทะเบียนให้ เพราะมองว่าไปออกแบบให้เป็น Golden Share ซึ่งกฎหมายไทยไม่ยอมรับในต่างประเทศมี Golden Share คือหุ้นทองคำ อันนี้คือลักษณะที่เรียกว่าเป็น positive preference หรือ positive preferred share หุ้นบุริมสิทธิ์ในลักษณะที่ดีกว่าเด่นกว่า ตรงข้ามมีหุ้นบุริมสิทธิ์ในลักษณะที่ด้อยกว่า ด้อยกว่าคือเป็น negative preference หรือเป็น negative preferred share อันนี้ก็ด้อยกว่าเช่น100หุ้นมีเสียงเดียว นะครับ หรือเป็นหุ้นที่รับเงินปันผลน้อย 0.1% หรือเลิกบริษัทแล้วได้เงินคืนทีหลัง อันนี้ก็อยู่ที่ออกแบบอยู่ที่นักกฎหมายออกแบบครับนะครับ ถ้าไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ในเรื่องการร่วมทุนการ joint venture เนี่ยพอเอามาใช้กับธุรกิจครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวบางทีใช้ผิด แล้วก็มีคนเนี่ยไปใช้ผิดแล้วก็ถูกฟ้องเป็นคดี ถูกฟ้องเป็นคดีมีคดีกับกรมสรรพากรบ้างมีคดีกับกระทรวงพาณิชย์บ้าง ในเรื่องหุ้นเนี่ยเยอะแยะนะครับ กฎหมายล้วนๆนะเรื่องหุ้นเรื่องบริษัทเนี่ยนะครับอันนี้พอย้อนกลับมาในบทความนี้นะครับ ธุรกิจครอบครัวสามารถใช้หุ้น เพื่อออกแบบ และแยกแยะ รายละเอียดต่างๆในบริษัทให้ถูกต้องตามกฎหมายผมย้ำว่าตามกฎหมาย บางเรื่องกฎหมายไทยไม่ได้ระบุเราออกแบบได้ ถ้าไปเทียบกับบางประเทศอย่างกฎหมายของสิงคโปร์กฎหมายบริษัทของสิงคโปร์เนี่ยหุ้นเขาเนี่ย redeem ได้เอาไปคืนบริษัทได้ของไทยไม่มี ไทยเราต้องใช้วิธีการลดทุนตัดหุ้นนั้นทิ้งไปแล้วก็คืนเงินให้กับผู้ถือหุ้นถ้ามีเงินถ้ามีกำไรสะสมนะครับถ้าไม่มีก็แสดงว่าขาดทุน ขาดทุนก็เป็นการลดทุนเพื่อล้างผลขาดทุนสะสมทางบัญชีไปนะครับ คราวนี้การออกแบบการแยกแยะที่อยู่เหนือกว่ากฎหมายแล้วไม่ผิดกฎหมายย้ำนะครับไม่ผิดกฎหมายนะอันที่1ออกแบบความเป็นเจ้าของบริษัท ความเป็นเจ้าของเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจครอบครัวก็ส่งมอบกันทางสายเลือด อันนี้ก็อยู่ที่ว่ามีลูกไม่มีลูกมีลูกมากมีลูกน้อยความเป็นเจ้าของเนี่ยออกแบบยังไงนะครับอันนี้อยู่ที่การออกแบบละนะครับเหมือนออกแบบบ้านเลยนะครับก๊อปปี้กันไม่ได้แต่ละคนชอบเหมือนกันแต่ละคนมีลูกไม่มีลูกแต่ละคน ยังไม่อยากให้ลูกตอนนี้อันนี้ความเป็นเจ้าของนะครับ ประการที่2อำนาจบริหารงานในบริษัทอันนี้เป็นเรื่องของหุ้นเนี่ยเวลาท่านจะมีสิทธิ์ออกเสียง <coughs> ท่านสามารถที่จะเลือกกรรมการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญอันนี้เฉพาะที่เราคุยในเรื่องหนังสือบริคณห์สนธิข้อบังคับบริษัทเวลาจดทะเบียนกระทรวงพาณิชย์ เรายังไม่นับสัญญาของผู้ถือหุ้นซึ่งเดี๋ยวจะมีอีกส่วนหนึ่ง ที่ผมจะนำมาวิเคราะห์แยกต่างหากออกไปนะครับ ประการที่3เงินปันผลรับจากบริษัท Dividend Right นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ อำนาจทางเศรษฐกิจ อำนาจทางเศรษฐกิจครับเจ้าของเนี่ย1อยากจะรับเงินปันผล2อยากจะรับการขายหุ้นการขายหุ้นโดยเฉพาะหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่ หลายครอบครัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ไป 200-300 ครอบครัวเกือบเกือบจะทั้งหมดปัจจุบันเนี่ย2568เนี่ยเกือบจะ900ละ ในนั้นมีธุรกิจครอบครัวอยู่ 200-300 บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับเป็นปันผลรับจากบริษัทนะครับ4การบริหารสภาพคล่องจากหุ้นบริษัทอันนี้คือพูดถึง liquidity หุ้นธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่ไม่มีสภาพคล่องเว้นแต่ท่านนำหุ้นนั้นไปจดทะเบียนเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อันนั้นก็จะกลายเป็น <coughs> หุ้นที่มีสภาพคล่อง แต่คราวนี้คล่องก็ต้องระวังดาบสองคม ไปขายออกมากๆก็ได้ก็มีคนมาเทคโอเวอร์เรามาทยอยเก็บหุ้นเราทีละนิดทีละหน่อยโชคดีหน่อยปัจจุบัน ใครถือหุ้นตั้งแต่ 0.5% ขึ้นไป 0.5% ขึ้นไปนะครับ เกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์จะต้องให้บริษัทจดทะเบียนในตลาดเนี่ยเขาเปิดเผยละ อย่างผมลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ล้านหุ้นเนี่ยยังไม่ต้องเปิดเผยจนเมื่อไอ้เจ้าล้านหุ้นของผมเนี่ยมันไปแตะ 0.5% ถึงจะถูกเปิดเผยชื่ออันนี้ก็น่าสนใจนะครับ 0.5% นะครับนะ <coughs> อันที่ 5 ความมีส่วนร่วมในทรัพย์สินของบริษัทนะเวลาอันนี้พูดถึงเวลาเลิกบริษัท เราสามารถจะออกแบบ และแยกแยะรายละเอียดของหุ้นนะครับให้มีเนื้อหาที่มันมีความแตกต่างจากกฎหมายทั้งนี้ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายนะต้องระวังเพราะมีคนไปคิดพิสดารและไปออกแบบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วบางทีเนี่ยก็หนึ่งก็ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมาย สองก็คิดว่าทำได้ พอเห็นต่างประเทศทำปรากฏว่ากฎหมายไทยไม่ได้ยอมรับแบบนั้นเพราะกฎหมายแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ ในบทความผมยังวิเคราะห์ต่อว่าหุ้นของบริษัทในธุรกิจครอบครัวเนี่ย ที่นิยมใช้กันมากในโลกนี้นะครับรวมประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีหุ้นที่ให้กับคนในกงสีคือ สายเลือดครอบครัวสมาชิกครอบครัว กับให้คนนอก ในตลาดหลักทรัพย์เห็นชัดเลยให้กับกรรมการ ให้กับพนักงานแต่คำว่าให้ไม่ได้หมายความว่าให้ฟรี ให้ฟรีไม่ได้ละเพราะว่าจะไปติดมาตรฐานบัญชี ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นมาตรฐานแบบมหาชนนะครับ <coughs> เขาก็เลยให้สิทธิ์ในการได้ซื้อ ในราคาที่เท่าเทียมกันหรือ fair value เราพบหุ้นแบบนี้ในตลาดหลักทรัพย์ว่าหุ้น ESOP ESOP ย่อมาจาก Employee Stock Option นะครับสิ่งที่แตกต่างก็คือ ในหุ้น ESOP เนี่ยมีทั้งเรื่องกฎหมายที่เวลาจะเพิ่มทุนและให้สิทธิ์ในการซื้อนะครับหลักการบัญชีที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วเรื่อง Share Based Payment การชำระค่าตอบแทนโดยใช้หุ้นนะครับ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ต่อเนื่องจาก หุ้น ESOP หรือ Employee Stock Option ที่ นายจ้างจัดให้กับ ลูกจ้างกรรมการหรือผู้บริหารในลักษณะที่ไม่ใช่หุ้นฟรีหุ้นลมนะครับ เราก็จะ ไปทำความรู้จักกับ หุ้นที่เรียกว่า EJIP EJIP Employee Joint Investment Program เป็นโครงการร่วมลงทุนระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างอันนี้เป็นกรณีบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เท่านั้นนะครับ จะคล้ายๆกับหุ้น ESOP ผสมกับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund แต่ว่าเป็นเรื่องหุ้นนะครับของนายจ้าง อันนี้ก็เป็นกรณีที่นายจ้างออกเงินสมทบให้กับลูกจ้าง ลูกจ้างก็มีเงินเดือนที่ถูกหักออกไปในแต่ละเดือน ร่วมลงทุน เช่นเงินเดือนลูกจ้าง 100,000 บาท ลูกจ้างยอมให้นำเงิน 20,000 บาทจาก 100,000 เนี่ย ไปลงทุนของหุ้น ของนายจ้างนายจ้างก็ร่วมสมทบเข้าไปด้วย นะครับ ก็เรียกว่าลงทุนทุกเดือน เดือนไหนหุ้น ของนายจ้างราคาขึ้น ลูกจ้างก็ได้หุ้นน้อยลง เดือนไหนหุ้นของนายจ้าง ราคาตก ลูกจ้างก็ได้หุ้นจำนวนมากขึ้น ลงทุนระยะยาวแบบนี้ในตลาดหลักทรัพย์นี่ส่งเสริมนะครับ เรียกว่า DCA เป็นการลงทุนในลักษณะที่เรียกว่า Dollar Cost Average ก็คือเฉลี่ยต้นทุนนะครับ ก็ให้ลูกจ้างมีส่วนร่วมในความเป็นเจ้าของบริษัทนายจ้างด้วย ตัวอย่างเท่าที่ผมรวบรวมมาแล้วก็เห็นผ่านตาบ่อยๆ ก็คือกลุ่มปตท. กลุ่ม CP มีหุ้นในลักษณะที่เป็น EJIP ขณะที่เป็น ESOP เนี่ยมีเยอะแยะมากเลย ในตลาดหลักทรัพย์เป็นร้อยๆบริษัทนะครับ อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องหุ้น คราวนี้เรากลับมาเรื่องกรณีหุ้น คุณถือหุ้นเท่าใดในธุรกิจครอบครัว จากไทยเราก็ไปดูต่างประเทศบ้าง ต่างประเทศในกฎหมายบริษัทก็ต่างกันนะครับ กฎหมายเรื่องหุ้นยิ่งต่างกัน กฎหมายภาษียิ่งต่างกัน พอเราทำความเข้าใจธุรกิจครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องหุ้นกับเรื่องของบริษัทไทย เรามาดูต่างประเทศ ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันในกรณีที่ส่งเสริมให้คนในครอบครัวหรือคนกงสี ที่เป็นลูกจ้างด้วยเป็นผู้บริหารด้วย ถือหุ้นในบริษัทนะแล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน มีหุ้นสามัญมีหุ้นบุริมสิทธิ์มีหุ้นเงานะครับ หุ้นเงาที่เรียกว่า Phantom นะครับ หรือว่า ShadowShare มีหุ้นทองคำ Golden Share มีหุ้นผู้ก่อตั้งหรือ Founder Share นะครับ แต่ละประเทศเนี่ยความแตกต่างหลากหลายเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างของธุรกิจครอบครัวรายใหญ่ อายุเป็นร้อยปีในต่างประเทศคืออเมริกานะครับ คากิลเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร จะเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็ได้นะครับ อาหารก็มีความหลากหลาย คือถ้าเราเทียบกันในประเทศไทยเนี่ย ถ้าอาหารอันดับโลกเนี่ย ก็อย่าง CP เนี่ย CPF ที่เป็น food เนี่ย ก็อันดับ 5 ของโลกนะครับ อันนี้มีการจัดอันดับไว้ตั้งแต่ปี 2567 นะครับ คากิลเนี่ยเขายังคงเป็นธุรกิจครอบครัวที่ไม่นำหุ้นเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ของอเมริกาเนี่ยจะมี 2 ตลาด คือ NYSE คือ New York Stock Exchange กับ NASDAQ นะครับ มี 2 ตลาดเหมือนของไทยเรามี2บวก1นะครับ ก็คือ SET กับ MAI แล้วก็มี Live Platform นะครับ ของคากิลเนี่ยเขาก็ใช้ความหลากหลายของหุ้นกำหนดบทบาทกำหนดสิทธิ์ ออกเสียงไม่ออกเสียงกำหนดหน้าที่ผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้น ผลประโยชน์ก็มีทั้งเรื่องของสิทธิ์รับเงินปันผล ไม่มีสิทธิ์รับเงินปันผล อันนี้ใช้ในการคัดกรอง เรียกว่ามีการทำ class of share ก็ใช้เรื่องหุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์ อันนี้เท่าที่ผมเก็บข้อมูลจากงานวิจัยมานะครับ หุ้นแต่ละแบบแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็ใช้แยกว่านี้ อันนี้คือกลุ่มเป็นหุ้นของสมาชิกครอบครัว อันนี้เป็นหุ้นของกลุ่ม ผู้บริหารพนักงานนะครับถ้าเทียบของไทยเนี่ยเท่าที่ผมเก็บข้อมูลก็คือ ของเครือ CP เขาก็จะมีบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ก็จะมี CPF CPALL นะครับ มีอะไร CP Extra Macroderm นะ มีอะไรอีก ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ True นะครับที่ควบรวมกับ DTAC อยู่ตอนนี้นะครับ ในข้อบังคับ ในบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของเครือ CP ก็จะมีบริษัทโฮลดิ้งนะครับ หลายบริษัทพอสมควรนะครับแล้วก็ทำธุรกิจหลากหลายไม่ใช่เป็น Pure Holding หรือเป็น Pure Investment เท่านั้นนะครับ ก็จะคล้ายๆกันมีการกำหนดเลยหุ้นสายไหนกลุ่มไหนยังไงนะครับของคากิวนี่ก็ไม่ต่างกัน เครือ CP เนี่ยครบ100 ปีเมื่อปี 2564 นะครับ ขณะที่คากิวเนี่ยก็เกิน100 ปีแล้วนะครับ มีมาทำธุรกิจในไทยด้วยคากิวนะครับ อันนี้ย้อนกลับมานะครับในความหลากหลายของหุ้นเนี่ยก็ไปเชื่อมโยงคากิวนี่ไปเชื่อมโยงกับ Trust ที่อเมริกาเนี่ยเขาก็ใช้วิธีคิดแนวคิดเดิมจากคนอังกฤษ ก็เอาเรื่อง Trust มาใช้นะครับของไทยเนี่ยกฎหมายไทยเรายังไม่มี กฎหมายเรื่อง Family Trust เรามีก็คือ Trust เพื่อการลงทุนใน อสังหาริมทรัพย์ที่เรียกว่ากอง REIT หรือว่า Real Estate Investment Trust คือกอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ประมาณสัก30กองตอนนี้นะครับ30กว่าๆนะครับเพราะมี บางกองที่ แปลงสภาพจากกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ Property Fund มาเป็น กอง REIT ในปัจจุบันนะครับ คราวนี้ของคากิวเนี่ยเขานอกจากใช้ หุ้นละที่มีความหลากหลาย ออกแบบนะครับ ตามกฎหมายบริษัท ตามกฎหมาย Trust ของที่อเมริกานะครับ ก็เพื่อแยกแยะความเป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็การโอนหุ้นออกจากคนนอกไปถึงว่าคนกงสีคนในครอบครัวกับคนนอกนะครับที่ไม่ได้เป็นสมาชิกครอบครัวนะครับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับกลับมาที่ประเทศไทย กรณีหุ้นบริษัทไทยเนี่ยมีข้อจำกัดด้านกฎหมาย คือหุ้นทุกหุ้นต้องมีสิทธิ์ออกเสียง หุ้นทุกหุ้นต้องมีสิทธิ์รับเงินปันผลแต่จะมากจะน้อยนะอีกเรื่องหนึ่งกฎหมายไม่ได้กำหนดจำนวนสิทธิ์ นะไม่ได้กำหนดว่าจะต้องรับเงินปันผลมากน้อยอย่างไรนะครับ แต่ว่าจะไปกำหนดให้ไม่มีสิทธิ์ออกเสียง no vote ไม่ได้ no dividend ไม่ได้อันนั้นผิดกฎหมายเลยนะครับถ้าจะไปกำหนดจะไปกำหนดไว้ในสัญญาแทน จะไม่ใช่กำหนดไว้ในข้อบังคับเพราะว่าไม่มิฉะนั้นเนี่ยนายทะเบียนบริษัทจำกัดเนี่ย ที่กระทรวงพาณิชย์ไม่ยอมรับจดทะเบียนให้นะครับ ประการนี้ก็สำคัญเพราะว่า ผมเคยเห็นงานเขียน ของที่ปรึกษา การเงินที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวบางรายเนี่ยไปกำหนดไว้เลยว่า ไปเขียนให้ความเห็นไว้ว่า สามารถกำหนด no vote no dividend ได้ ซึ่งอันเนี้ย ถ้าไปทำจริงๆเนี่ยนายทะเบียนจะไม่รับจดทะเบียนให้นะครับในหนังสือบริคณห์สนธิ ในข้อบังคับบริษัท แต่สามารถไปกำหนดไว้ในสัญญา by law กำหนดไม่ได้แต่ by contract เนี่ยไปกำหนดได้ก็ไปกำหนดไว้ในสัญญาของผู้ถือหุ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องระหว่างคู่สัญญากันนะครับ คราวนี้ถามว่า เมื่อ no vote ไม่ได้ no dividend ไม่ได้แล้ว ทำไง ก็ให้เป็นโหวตได้ต่ำ รับเงินปันผลได้ต่ำอันนี้กำหนดได้นะครับนายทะเบียนก็จดทะเบียน เยอะแยะหลายสิบบริษัทแล้วที่ผ่านๆมาจากประสบการณ์ที่ทำเรื่องเหล่านี้ตั้งแต่เรื่อง joint venture เรื่องกิจการร่วมค้า เรื่องบริษัทร่วมทุนจนมาธุรกิจครอบครัวที่เป็น holding นะครับ ก็ใช้หุ้นบุริมสิทธิ์ ใช้ส่วนรับมูลค่าหุ้นนะครับ ก็ในทางกลับกันนะครับหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยอาจจะมีจำนวนหุ้นน้อยแต่เปอร์เซ็นต์ สิทธิ์ออกเสียงสิทธิ์รับเงินปันผลสูง อันนี้ทำได้ไม่ได้ผิดกฎหมายในทางปฏิบัติ และจากประสบการณ์นายทะเบียนก็ไม่ได้ค้านเรื่องนี้ แต่ต้องระวังนะครับ ต้องระวังเพราะว่ามี หลายคนเนี่ยเริ่มที่จะไปทำเรื่องนี้ จากการที่ฟังผมบรรยายบ้าง ฟังงานสัมมนาต่างๆ บ้าง เห็นจากบทความที่ผมเขียนผ่านหลาย ๆ สื่อ แล้วพอไปทำก็จะติดปัญหา อันนี้พอติดปัญหาปั๊บเนี่ย กฎหมายก็ ไม่ได้ กำหนดไว้ ชัดเจนนะฮะต้องออกแบบเอา พอออกแบบไปให้มันพิสดารนายทะเบียนเขาไม่รับจด ถึงขนาดบางทีมีกรณีที่ทำพลาดไปแล้วเนี่ยแล้วก็มีคดีฟ้องร้องกันในภายหลังเนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ย ทำไมระมัดระวังให้ดีจบที่ศาลหมดนะครับ หรือถ้ามีประเด็นเรื่องภาษีนะเรื่องภาษีก็ต้องระวังอย่างยกตัวอย่างเช่น ใช้หุ้นบุริมสิทธิ์ไปใช้ในการวางแผน ภาษีมรดก วางแผนภาษีการให้ต้องดูดีๆนะครับ ภาษีการให้เนี่ย กฎหมายเขียนแบบหนึ่งนะครับในประมวลรัษฎากร ส่วนภาษีมรดกเนี่ยกฎหมายเขียนไว้อีกแบบหนึ่งในพระราชพรบเป็นพระราชบัญญัติแยกต่างหาก ภาษีการรับมรดกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าจะใช้วางแผนจริงๆ คุณจะต้องปรึกษา ที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษาภาษีที่ รู้เรื่องนี้ดีนะครับ ให้ระมัดระวังไว้เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีคดี ผมปิดท้ายบทความนี้ด้วยคดี ข้อควรระวังคือส่วนรับมูลค่าหุ้น ที่ไปใช้กับหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ Share พรีเมียมเนี่ย แล้วอธิบายไม่ได้ถึงมูลค่าที่รองรับการ ออก ส่วนรับมูลค่าหรือ Share พรีเมียมนั้นในหุ้นบุริมสิทธิ์ในอดีตเนี่ยมีคดี เป็นคดีภาษีด้วยพิพาทกับกรมสรรพากร แล้วทั้งสองคดีนี้แพ้คดีกรมสรรพากรทั้งคู่เลยนะ เป็นกรณีที่ใช้หุ้นลักษณะแบบนี้นี่แหละครับ คือเป็นหุ้นที่มีลักษณะพิเศษ มีมูลค่าพิเศษ แล้วก็อธิบายไม่ได้นะครับว่าสุดท้ายเนี่ย เหตุผลที่ออกหุ้นแบบพิเศษแบบนี้เพราะอะไร แล้วก็ ไปคิดว่า ตัวกฎหมายตัวภาษีตัวบัญชีเป็นเรื่องเดียวกันซึ่งไม่ใช่นะครับ ย้ำว่ากฎหมายบัญชีภาษี 3 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มุมมองไม่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายทั้งสองคดีเนี่ยใช้หุ้นที่มีลักษณะพิเศษนะฮะแล้วก็แพ้คดี ต้องเสียภาษีให้กับกรมสรรพากรเนี่ยหลายร้อยล้านบาท ระวังนะฮะก็มีบทความมีเรื่องคดีความที่พยายามจะนำมานำเสนอ ให้เข้าใจ อย่างถ่องแท้นะครับไม่ใช่เข้าใจอย่างฉาบฉวยนะครับแล้วก็ใน One Law Talk เนี่ยก็ยังมีหลายๆเรื่อง ที่พยายามจะนำมาสื่อสารนำมาวิเคราะห์ขอบคุณที่ติดตาม ใน One Law Talk วันนี้คนที่ subscribe เข้ามาเนี่ยเข้าไปร่วมๆ 4,600 คนต้องขอบคุณครับและในปี 2568 เนี่ยก็พยายามจะทำให้ เนื้อหามีความหลากหลายมากขึ้นแล้วก็พยายามจะให้ออกมาบ่อยๆนะครับด้วยภารกิจที่วันนี้ทำหลายๆเรื่องสอนหนังสือด้วย เป็นกรรมการอิสระด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาได้ด้วยนะครับก็ ยังขอบคุณเช่นเดิมขอบคุณครับ